ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็ว หนึ่งในเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในด้านการทหารคือ โดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ และหากเราจะพูดถึงโดรนที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในโลก ปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ MQ เก้า Reaper อย่างแน่นอนโดรนตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินสอดแนมธรรมดา แต่ยังเป็นอาวุธทรงพลังที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม MQ เก้า Reaper หรือที่รู้จักกันในชื่อ Predator B พัฒนาโดยบริษัท General Atomics Aeronautical System ของสหรัฐอเมริกาได้รับการออกแบบให้มีความสามารถรอบด้าน ทั้งการบินระยะไกลตรวจจับข้อมูลและปฏิบัติการทางทหารมันเป็นการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง MQ หนึ่ง Predator ที่โด่งดังเช่นกันแต่ MQ เก้า ถูกสร้างมาให้แข็งแกร่งเร็วและอันตรายยิ่งกว่า จุดเด่นของ MQ เก้า Reaper คือความสามารถในการบินที่ยาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพดานบินที่สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร มันสามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ระเบิดนำวิถีแบบปะเวหรือแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีขนาดใหญ่สิ่งเหล่านี้ทำให้ MQ เก้า กลายเป็นทั้งเครื่องมือสอดแนมและอาวุธสังหารในตัวเดียวกัน ที่น่าทึ่งคือ MQ เก้า ไม่ได้มีนักบินนั่งอยู่บนเครื่อง แต่มันถูกควบคุมจากระยะไกลโดยทีมงานภาคพื้นดิน ซึ่งมักประจำอยู่ในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าตัวโดรนจะบินอยู่ในตะวันออกกลาง แอฟริกา หรือเอเชียก็ตามการควบคุมผ่านดาวเทียมทำให้สามารถสั่งการได้อย่างแม่นยำแถมยังติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ล้ำสมัย เช่นกล้องอินฟราเรด กล้องเทเล และเรดาร์ที่สามารถติดตามเป้าหมายขนาดเล็กได้แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ภารกิจของ MQ เก้า มีความหลากหลายตั้งแต่การสอดแนมและเก็บข้อมูลในพื้นที่เสี่ยงภัย การติดตามขบวนการก่อการร้าย การช่วยเหลือกองกำลังภาคพื้นดิน ไปจนถึงการโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำทำให้ประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลี และญี่ปุ่นต่างเลือกใช้ MQ เก้า เพื่อเสริมศักยภาพด้านความมั่นคง อีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้ MQ เก้า โดดเด่นคือระบบ เอ ไอ และการประมวลผลข้อมูลขั้นสูงซึ่งสามารถช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ในสนามรบ และช่วยตัดสินใจในเวลาจริงได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผู้ควบคุมสามารถวางแผนได้อย่างแม่นยำ รวดเร็วและลดความเสี่ยงต่อความผิดพลาดในภารกิจสำคัญ อย่างไรก็ตามความสามารถที่ทรงพลังของ MQ เก้า ก็ทำให้มันกลายเป็นหัวข้อถกเถียงในระดับโลกเช่นกัน หลายฝ่ายตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมในการใช้โดรนโจมตี ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือนหรือผู้บริสุทธิ์ในบางสถานการณ์ แต่กองทัพสหรัฐอเมริกายืนยันว่าได้พัฒนาและใช้เทคโนโลยีนี้ด้วยความระมัดระวังสูงสุด พร้อมด้วยระบบตรวจสอบก่อนการยิงเป้าหมายที่เข้มงวด ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า MQ เก้า Reaper ยังได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติม เช่นการติดตั้งระบบป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางไซเบอร์ การเชื่อมโยงกับระบบดาวเทียมใหม่ และแม้กระทั่งระบบการทำงานร่วมกับโดรนอื่นๆ เพื่อปฏิบัติภารกิจแบบฝูงบิน Swarm Operation นี่คือก้าวใหม่ของยุทธศาสตร์การรบในอนาคต หนึ่งในภารกิจที่โด่งดังของ MQ เก้า คือการสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้ายระดับสูงในตะวันออกกลาง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเจาะจงเป้าหมาย และดำเนินการอย่างเงียบงันรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพโดรนลำนี้จึงไม่ใช่แค่ อากาศยานไร้คนขับ ธรรมดาแต่มันคือ มือสังหารจากฟ้าที่เป็นที่เกรงกลัวของศัตรู ทุกวันนี้ MQ เก้า Reaper ยังถูกพัฒนาให้สามารถร่วมงานกับระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อย่างใกล้ชิดเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแยกแยะเป้าหมาย และลดภาระงานของผู้ควบคุมปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะใช้งาน MQ เก้า ไปจนถึงอย่างน้อยปี สองพันสามสิบห้า และยังมีแผนพัฒนา MQ เอ็กซ์ รุ่นถัดไปที่มีความล้ำหน้าและอัตโนมัติยิ่งขึ้น ในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง MQ เก้า Reaper ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีการทหาร แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคสงครามไร้คนขับ ที่ใช้ข้อมูลความแม่นยำและการควบคุมจากระยะไกลเป็นหัวใจของชัยชนะในสนามรบ ดังนั้นหากจะพูดถึงโดรนที่ Top Trend ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเสียงหรือความล้ำสมัยเท่านั้น แต่ MQ เก้า Reaper ยังเป็นตัวแทนของยุทธศาสตร์ใหม่ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและการลดความสูญเสียในสนามรบอย่างแท้จริง และนี่คือ MQ เก้า Reaper โดรนที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีทำสงคราม แต่กำลังเปลี่ยนโลกทั้งใบไปด้วยเช่นกัน